คนแรกครับ
เสียงดีว่ะ โอ้
โอ้
ตรงแนว
เฮ้ย ลูกทองว่ะ
โหดว่ะ เกินไป
นี่ครับ นี่ นี่ เกลียดจริงๆ โอ้ สวย
เอาไม่ออนเหรอ เอาไม่ออน
พัตเบอร์ดี้
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้ อุ้ย
โอ้โหไหลเยอะว่ะ
มาครับ ไปแล้ว
โอ้ยสวยค่ะนาย
สวยมากลูกกอล์ฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยลูกสุลต่านไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง
นี่ โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะ
เฮ้ย พาที่เนี่ย
อ่า
พัดลงก็พัก ไปไปอีกไปอีก
ไปอีกไหลยาวๆอีกนาน
ละเอียดนิดนึงละเอียดนิดนึง มือหลังมันรอกระซวกอยู่
คนไหนคนนี้เหรอ
มือหลังมันรอกระซวกอยู่
ยิ้มเลย มือหลังรอแล้ว อันนี้โบกี้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ลงกันเลย
นี่นะคะ
ทันออกแล้ว
นี่นะคะพัดพานะคะ
พัดฟ้า
ได้ได้หลุมนี้แล้ว หลุมนี้เราเสมอเตือ
นี่พา
เรียกกูก็ ไปเลยดิ
อันนี้หลุมพาห้าครับ
ก็นั่นแหละไม่มีแล้วไง
หืม
ตามสไตล์ เข้าทางเขาเลยหลุมเนี้ยเอาจริงหลุมนี้เขาสไตล์เขาเลยครับ
ดังเล็กขวาเขาชอบเลย โห สวยอ่ะ
สวยค่ะ กูก็ไม่น่าไปขิงเขาเลยนะ
สวยค่ะ
ดูดูหน้าทุกคน
อย่าลงนะ
ทุกคนรอซ้ำกันหมดอะ บอกแล้วเลยนะอย่าล้ม พี่เหลือคนนึงเหลือคนนึง
อารมณ์น้ำเหี้ยอะไรกูขย้ำกูเลย ไม่มีที่ยืนแล้ว นี่ระวังมันโดนคอลงน้ำนะ
ตามสั่ง ตองไปฟังเขาทำไม
ปรับได้หลายโหมดด้วย
ไปไหนอะ
ตกน้ำ
ตกน้ำเหรอ
ซ้
โอ้ยอันนี้สวย ผลจากการล้อคนอื่นครับพวกล้อเต็มเลย โอเค <laughs> ไม่ใช่ตีนะลูกกอล์ฟสวย โอ้ยสวยว่ะ อย่าล้มอย่าล้มคนเนี้ย
มันนอนแล้ว สี่ออนใช่ไหมคะ เท่าไหร่แล้วคะนาย
เฮ้ย
สามมาจ่อ เมื่อกี้ขึ้นสี่
เฮ้ย ไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอ้โห อีกจะฟอบเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
ฟอบด้วย นี่
ปอบเลยปอบเลย
หกออน
ออน ทันเท่าไหร่
แปดค่ะ
แปดโอ้โหยังมีโอกาสครับผม
มันกินเราไปเป็นร้อยแล้วนะ
ต้องช็อตอะไรอ่ะ เราเท่าไหร่นะ
นี่
ลง
ไม่ได้ เฮ้ยโดด
เดินเอ้ยเดิน
ไม่พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเวลาพัดไปลงเขาจะว่าเอา
พี่อาร์ตเขาไม่ได้อยากรู้หรอกว่าตีเท่าไหร่เขาก็อยากโชว์ของเขา
ยังไม่ลงอีก
เอ้า
หนูไม่ได้ว่านะแต่พี่ต้องพัดให้ลง
ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอาถอดไป
เกือบไปแล้ว
โอเคมีกล้องด้วยเหรอ
<laughs> คนรอซ้ำเยอะ
ไม่ลงว่ะ
เฮ้ย ตรงนี้เป็นไงครับตั้งใจไหมครับ
หลับตามาครับเมื่อกี้
เท่าไหร่อ่ะลงก่อนเท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดแปด
เฮ้ยชน
ใคร ใคร number one
ใช่ไหม เราเราเราพัดลงเจ็ดใช่ไหม
ใช่เราหกอ่อน
คุณคือหัวแถว
คุณชื่ออะไร
ธรรมดาครับผม
สิบห้าพาสาม
หนูแอบ
แม่งเหี้ย
เฮ้ย
สายปั่นสัตว์น้ำไปรออะไร
สั้นไหม
ไม่มีแก่น
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยสั้นอะไรออน
ออนเหรอ
ตีเข้าหมุดสักทีเถอะ
อย่าสั้นว่ะ
เดอะบังเกอร์
ปักว่ะ
ไปแล้วลูกสุลต่าน
ไอ้เหี้ยปักว่ะ
ไม่ตกหรอกมั้ง
สวยซ้ายใช่ไหม วิออนเจ็ดเก้ไม่ออนจ้า โอ้ save เลยโอ้โหพัตเตอร์นี่หว่านึกว่าชิป
โอ้โห
นี่ธรรมดาที่ไหนอะทะลุไปแล้วจ้า
เฮ้ยเบาสิสัตว์
อืมโหดว่ะ
มา
เอ้ยเราตก เฮ้ยเฮ้ยอะไรทำอะไร ดับเบิล
ชิปละครับ double
กดดันประตู
ตั้งแต่มีกล้องนี่ตีไม่ดีเลย
โอ้ย เฮ้ย เป็นเล่นไป
สวยว่ะ
อะไรนะ
แม่ตั้งแต่มีกล้องอะไรกันนี่ธรรมดาแล้วแม่ double
แล้วตกลาย
อันนี้อะไร
พาไม่ลงค่ะ
ดู
เรียบร้อย อันนี้อะไร
โบกี้เนี่ย พัตเบอร์ดี้
อันนี้เราพัดกี้ใช่ไหมคะ เชี่ยว yes กี้ค่ะ
ยอม
กี้ค่ะ
ยอมเลย
ยอม ยอม ไอ้กี้ก็ยอม